แก่นแก้วตอนนี้มันน้ำหนักเท่าไหร่กันแน่แก่นแก้ว
120
120นี่
20 21
20 21นี่เขาพอดีพอดีเนาะ
ครับ
ไฟต์ล่าสุดเสียดาย
เสียดายเลยแพ้ลูกเตือน
แพ้ลูกเดินนะ
ลูกเตือนลูกเตือน
ลูกอะไรนะพี่
ลูกเตือน
ลูกเตือนอ๋อไปแพ้ลูกเตือนนะ
ซ้ำก็
ครับ ทีนี้มีโปรแกรมขึ้นยังพี่หรือว่า
ไม่แต่พักอยู่แตก10กว่าเข็ม
แตก16เข็มก็พักก่อนเนาะ
พักก่อน
พักก่อนสักแป๊บหนึ่งน้องกลับบ้านที่ใต้เหรอ
ครับ ไปที่ญาติบ้านญาติ
อ่า
ที่รังสิตนะ
อ๋อก็พักไปก่อนให้แผลหายอะไรก่อนแล้วเข้ามาซ้อมเลยเดี๋ยวค่อยเสนอรายการเนาะ
ครับ
ตอนนี้ดีสุด20 21นะ
ครับ
มีคู่ใครที่เหมาะสมอีกไหมในสายเพชรยินดีจากมุมมองของเรานะ
แล้วแต่ ผมว่าน่าจากเนี่ยแก้จากไอ้คนเดิมเนี่ยแก้มือได้
ในมุมมองเรานะ มีใครบ้างเอ่ย อ๋ออยากชกกับคนเดิมดีกว่า
ความประธานนะความประธาน
แก้มือ ฟ้าประทานคราวที่แล้วชกกัดอะไรพี่
121
121แล้วเที่ยวหน้าถ้าแก้มือก็พิกัดเดิมได้ไหม
นะครับเดิมได้
พิกัดเดิมได้นะโอเคขอบคุณครับ
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ